เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมภัทรพงษ์ ลีลาภัทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่เขตอำเภอหางดงและอำเภอสันป่าตอง ก่อนที่จะเริ่มถามกระทู้สดในวันนี้ครับท่านประธานผมต้องขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตจำนวน4รายนะครับในจากเหตุการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากที่บ้านปางอุ๋งหมู่ที่1และบ้านปางอุ๋งใหม่หมู่ที่18นะครับตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับปัจจุบันก็ยังมีผู้สูญหายอยู่อีก5รายนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ14รายโดยจะมี4รายที่อยู่ในภาวะวิกฤตนะครับต้องขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวและก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอยู่หน้างานทุกท่านก่อนที่จะถามกระทู้สดในวันนี้นะครับ กระทู้สดในวันนี้ของผมครับก็จะเป็นกระทู้ที่จะเป็นคำถามในเชิงของข้อเสนอแนะไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการบริหารจัดการรับมือกับภัยพิบัติโดยผมจะแบ่งคำถามของผมเป็น3ส่วน ส่วนแรกก็คือเรื่องของก่อนเกิดเหตุส่วนที่2ก็คือการเผชิญเหตุและส่วนที่3ก็คือหลังเกิดเหตุ เริ่มในส่วนของคำถามที่1ครับท่านประธานก่อนเกิดเหตุวันนี้ผมขอโฟกัสไปที่ในเรื่องของการแจ้งเตือน ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับการแจ้งเตือนภัยในปัจจุบันเนี่ยประเทศของเรามีเรื่องของระบบ cell broadcast ไปแล้วมีการแจ้งเตือนโดยคนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเสียงตามสายต่างๆหรือว่าระบบต่างๆไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เรายังขาดและสิ่งที่เรายังต้องเติม ปัจจุบันครับเราจะมีการแจ้งเตือน cell broadcast ในวันที่ 24 สิงหาคมบ่าย 3 นั่นก็คือการแจ้งเตือนแบบ informational alert นะครับอันนี้คือตาม SOP ที่รัฐบาลร่างมาเลยหรือว่า early warning ก็คือการแจ้งเตือนภาพรวมล่วงหน้าว่าประมาณวันที่ 24 ถึงวันที่ 27 สิงหาคมเนี่ยให้เฝ้าระวังในเรื่องของพายุและเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากแต่สิ่งที่เรายังขาดครับเรายังขาด emergency alert หรือว่าใน SOP ของรัฐบาลจะเขียนว่า extreme alert นั่นเองส่วนนี้เรายังไม่มีเลย อันนี้คือสิ่งที่เรายังขาดแล้วเราต้องเร่งเติม ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสอภิปรายผ่านสภาตั้งแต่ญัตติด่วนในปี 66 ปี 67 ไปแล้วว่าสิ่งที่เรายังขาดเนี่ยไม่ใช่ early warning แต่เรายังขาด emergency alert ว่าอีก3ชั่วโมงอีก6ชั่วโมงน้ำจะท่วมบ้านเขาเขาต้องอพยพต้องเตรียมการรับมืออย่างไรอันนี้คือส่วนที่เรายังขาดแล้วเรายังเติมไม่ได้สักที ในวันนี้ครับผมจึงอยากจะมาตั้งคำถามพร้อมข้อเสนอแนะให้กับท่านรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยได้รับข้อเสนอแนะนี้ไปในการปรับปรุงอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ SOP แล้วก็เรื่องของมาตรฐานกลางหรือว่า CAP ถ้าเราไปดูในร่าง SOP ปัจจุบันที่กรมปภ.กำลังร่างอยู่เนี่ยร่างนั้นเนี่ยจะสโคปเล็กสุดได้แค่ระดับตำบลนะครับไม่สามารถไปถึงระดับหมู่บ้านได้ซึ่งแน่นอนครับกับกรณีบ้านปางอุ๋งที่ผ่านมาเนี่ย SOP ร่างนี้เนี่ยไม่สามารถครอบคลุมการแจ้งเตือนเหล่านี้ได้เลย เราจึงไม่เห็นการแจ้งเตือนตรงนั้นนั่นเอง นะครับในส่วนนี้เนี่ยผมอยากจะเสนอให้ท่านรัฐมนตรีในการปรับปรุง SOP ตรงนี้เพื่อให้ท้องถิ่นและท้องที่เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น มันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ระดับรัฐบาลหรือว่าส่วนกลางจะสามารถแจ้งเตือนน้ำป่าไหลหลาก บ้านปางอุ๋งวันนั้นเนี่ยฝนตกหนักมากๆในช่วง5ทุ่มของคืนวันที่26สิงหาคม หนักมากกว่า40มิลลิเมตรต่อชั่วโมงและติดต่อกันมากกว่า3ชั่วโมงแล้วน้ำก็เริ่มพัดเข้าท่วมน้ำป่าไหลหลากประมาณ 1:30 น.
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนกลางจะไปแจ้งเตือนตรงนี้ทำไม่ได้อยู่แล้ว SOP ต้องเปิดให้ท้องถิ่นและท้องที่เข้ามาแจ้งเตือนตรงนี้ แล้วทางรัฐมนตรีเองในฐานะผู้มอบนโยบายต้องเร่งในการจัดการ CBDRM หรือว่า Community Based Disaster Risk Management ให้ชุมชนสามารถรับมือ จัดการกับภัยพิบัติได้ด้วยตนเอง เรื่องนี้ง่ายมากครับท่านประธาน แค่เราสนับสนุนให้ท้องถิ่นเนี่ยซื้อเป็นกระบวยวัดปริมาณน้ำฝนไปติดตั้งที่พื้นที่ต้นน้ำให้ชุมชนดูแลกันเอง ชั่วโมงนี้ขึ้น 30-40 มิลลิเมตรแล้วแจ้งเตือนให้กับประชาชนในการอพยพ ให้ท้องถิ่นเข้าถึง cell broadcast แจ้งเตือน cell broadcast ด้วยท้องถิ่นเองแล้วแก้ปัญหาตรงนี้ได้เลย อันนี้คือในส่วนที่ 1 ของแม่แจ่มที่ผ่านมา ส่วนที่2ครับคือตัวอำเภอของแม่แจ่มเอง อันนี้ส่วนกลางแจ้งเตือนได้ แต่ไม่มี emergency alert เราประเมินค่าน้ำฝนปริมาณน้ำฝนในคืนวันที่ 26 ถึงเช้ามืดวันที่ 17 ได้ชัดเจนครับว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยทะลุ 70 มิลลิเมตรทะลุ 90 มิลลิเมตรด้วยซ้ำในบางพื้นที่ เราสามารถแจ้งเตือนในพื้นที่ตัวเมืองของอำเภอแม่แจ่มได้ล่วงหน้าประมาณ 6 ชั่วโมงที่ผมคำนวณจากข้อมูลคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติของสสน.เองนะครับ แต่เราก็ไม่ได้มีการแจ้งเตือนจากส่วนกลางในส่วนนี้ มีการแจ้งเตือนในพื้นที่โดยกำนันผู้ใหญ่บ้านใช้เสียงตามสายแจ้งเตือนอันนี้มีล่วงหน้า 2 ชั่วโมงก็คือ 9 โมงเช้าเขาแจ้งเตือนน้ำมา 11 โมงแต่ว่าส่วนกลางของภาครัฐเองครับสทนช.แจ้งเตือนกี่โมงครับท่านประธานบ่าย 2เพราะฉะนั้นไม่ทันอยู่แล้วกับการแจ้งเตือนแบบนี้ Emergency Alert และ Extreme Alert ตรงนี้ต้องมีการปรับปรุงอย่างเร่งด่วน นี่ก็คือข้อเสนอแนะเชิงคำถามที่ผมตั้งให้กับรัฐมนตรีตอบในคำถามแรกนั่นก็คือแนวทางในการปรับปรุง SOP แล้วก็ CAP หรือว่ามาตรฐานกลางเพื่อให้มันครอบคลุมลงลึกไปถึงระดับพื้นที่ให้ท้องถิ่นและท้องที่มีอำนาจในการแจ้งเตือน cell broadcast คำถามแรกครับท่านประธานแต่ก่อนที่ท่านรัฐมนตรีจะตอบผมขอฝากท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีนะครับขอให้บริหารจัดการเวลาในการตอบให้มันมีประสิทธิภาพด้วยเพราะว่าคำถามที่2และคำถามที่3เนี่ยสำคัญไม่แพ้คำถามที่1แน่นอนครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณคุณภัทรพงษ์ ลีลาภัทร์ครับต่อไปขอเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านประธานค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยขออนุญาตตอบคำถามทางท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะที่ได้มีความห่วงใยนะคะในเรื่องของปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นใน ช่วงนี้นะคะที่มาจากพายุทาจิกินะคะซึ่งดิฉันก็คิดว่าเราเองนั้นมีความ ตั้งใจเดียวกันที่จะต้องลดความสูญเสียให้กับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็จากการที่เราทำงานร่วมกันนะคะทั้งในส่วนกลางที่มีทางท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะคะหลังจากที่เราได้รับทราบว่าจะมีพายุทาจิกินะคะเข้ามาในพื้นที่เราก็ได้มีการทำงานนะคะก่อนที่เหตุจะเข้ามาถึงประเทศไทยมีการส่งสัญญาณแจ้งเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ให้ได้มีความตระหนักแล้วก็ ให้เขานั้นได้ตื่นรู้อยู่ตลอดเวลานะคะที่ดิฉันเองได้รับทราบนะคะก็มีการส่งข้อความไปในหลายๆครั้งด้วยกันนะคะตั้งแต่วันที่22สิงหาคมอย่างที่ทางท่านสมาชิกได้บอกว่าอาจจะดูว่าเป็น information alert ที่ให้หลายๆพื้นที่นั้นได้ข้อมูลเท่านั้นแต่ว่ายังไม่มี emergency alert นะคะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยการทำงานของทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะมีการสอดรับกันนะคะเช่นในส่วนของวันที่24สิงหาคมก็ได้มีการส่งข้อความเตือนภัยนะคะผ่านทาง Cell Broadcast อีกครั้งหนึ่งลงไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงแล้วก็ยังต้องทำงานคู่ขนานร่วมกันนะคะกับอีกหลายๆหน่วยงานค่ะไม่ว่าจะเป็นในท้องถิ่นเพราะว่าในพื้นที่แม่แจ่มนะคะหรือว่าบ้านปางอุ๋งที่ประสบเหตุ ในขณะนี้ค่ะบางพื้นที่นั้นก็อาจจะไม่ได้รับสัญญาณจากทางโอเปอเรเตอร์ที่ส่งเข้าไปแล้วการทำเสียงตามสายนะคะการที่จะให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน บุคลากรของเราในพื้นที่นั้นลงไปเคาะประตูบ้านให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะคะข้อเท็จจริงว่าจะต้องออกมาจากพื้นที่แล้วนะคะพื้นที่นี้มีความเสี่ยงที่น้ำจะมามีดินโคลนถล่มลงมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในหุบเขามีการเกิดซ้ำอยู่โดยตลอดนะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราได้ใช้ Cell Broadcast ลงไปยังมือถือของพี่น้องประชาชนซึ่งในครั้งนี้ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าหลายๆท่านนะคะได้มีการส่งข้อความจากที่ได้รับแล้วเนี่ยส่งไปในพื้นที่ไปในที่ต่างๆด้วยรวมถึงให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะนำข้อความเหล่านี้ลงไปกระจายให้พี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบมากที่สุดด้วยค่ะฉะนั้นแล้วดิฉันคิดว่าในการประเมินในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันที่เรามีการส่งถึงพี่น้องประชาชนท่านเองก็ได้เป็นผู้กล่าวว่ามีการส่ง กำนันผู้ใหญ่บ้านลงไปในพื้นที่3ชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนที่ทาง ดินโคลนจะหล่นลงมาหรือฝนจะตกหนักน้ำท่วมเข้าพื้นที่เนี่ยค่ะนี่ก็คือเป็นกระบวนการหนึ่งของทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเหมือนกันเพราะว่าต้องยอมรับว่าสภาพพื้นที่ในแต่ละที่มีความแตกต่างกันฉะนั้นมีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้หลายเครื่องมือประกอบกันในการที่จะส่งสัญญาณเตือนพี่น้องประชาชนในส่วนของการพัฒนาระบบดิฉันก็คิดว่าเรายังต้องเดินหน้าต่อนะคะเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยระบบนี้มีการทดสอบครั้งแรกเมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะแล้วก็มีการใช้ทันทีในพื้นที่ที่ มีความสามารถในการรับส่งสัญญาณในส่วนที่ยังขาดตกบกพร่องหรือว่าพื้นที่ไหนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของสัญญาณที่จะเข้าไปเราก็จะต้องรับข้อมูลเหล่านั้นนะคะมาประมวลแล้วก็มาวิเคราะห์อย่างที่ทางท่านบอกว่าเราอยากที่จะให้ระบบการเตือนภัยโดย SOP ที่เรามีอยู่นั้นสามารถมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงนั่นนี่ใช่ไหมว่าเป็นเป้าหมายเดียวกันที่เราจะต้องเดินหน้าด้วยค่ะในส่วนของข้อแรกนะคะที่ท่านได้สอบถามดิฉันก็ขออนุญาตตอบเพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับขอเชิญคุณภัทรพงษ์ ลีลาภัทร์ถามเป็นครั้งที่สองถ้ามีเวลาอีก10 นาที38 นาทีครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานครับภัทรพงษ์ ลีลาภัทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคประชาชนครับจากคำตอบของท่านรัฐมนตรีนะครับก็อย่างแรกท่านรัฐมนตรีก็บอกว่ามีการแจ้งเตือนก็คือวันที่ 24 สิงหาคมก็คืออยากให้ท่านรัฐมนตรีมองอย่างนี้นะครับผมไม่ได้มาวิจารณ์หรือว่ามาตำหนิการทำงานของรัฐบาลเลยแต่ว่าสิ่งที่เราขาดตอนนี้คือ extreme alert ตาม SOP เลยนะครับหรือว่า emergency alert ให้กับประชาชนเท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่เราขาดจริงๆนะครับและสิ่งที่เราต้องเติมให้เร็วที่สุดนะครับผมได้มีโอกาสคุยกับศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติคุยกับกรมปภ.ในเรื่องนี้หลายครั้งมากนะครับซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เขาบอกมาเช่นกันว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขายังขาดอยู่เหมือนกันการแจ้งเตือนน้ำป่าไหลหลากยังไงมันก็ต้องเป็นการแจ้งเตือนจากพื้นที่ขึ้นมานะครับแต่ว่า SOP ร่าง SOP ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับปัญหาที่เขาบอกมามันไม่ได้ให้บทบาทหน้าที่ของท้องถิ่นและท้องที่ แล้วในส่วนนี้เมื่อกี้ท่านก็บอกว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านก็มีการดำเนินการนั่นคือการดำเนินการภายในพื้นที่ผมก็อยากให้ท่านผลักดันในเรื่องของ CBDRM นะครับให้ท้องถิ่นท้องที่สามารถแจ้งเตือนได้จากอุปกรณ์จากงบประมาณที่เขามีเองเพื่อที่จะป้องกันและลดผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากในอนาคตนะครับเพราะนี้มันแจ้งเตือนในส่วนกลางไม่ได้อยู่แล้วอยากให้ท่านรับ ข้อเสนอแนะตรงนี้นะครับเราจำเป็นจริงๆที่ต้องมีการเพิ่มยอมรับก่อนว่าเราขาดแล้วเราก็เพิ่ม Extreme Alert หรือ Emergency Alert เข้าไปในการบริหารจัดการภัยพิบัตินะครับนี่คือส่วนของก่อนเกิดเหตุมาที่ระหว่างเกิดเหตุครับการเผชิญเหตุครับท่านประธานมันพูดได้หลายมุมมองมากวันนี้ผมขอเจาะไปที่มุมมองที่เป็นการทำงานในระดับเชิงนโยบายจากรัฐบาลเราจะไม่พูดถึงเชิงพื้นที่แต่ที่จังหวัดที่อำเภอท้องถิ่นกำลังดำเนินการกันอยู่นะครับระดับนโยบายครับผมจะพูดในเรื่องของคน ปัจจุบันครับท่านประธานครับถ้าท่านประธานเป็นอาสาช่วยเหลือภัยพิบัติท่านประธานจะได้รับค่าตอบแทนเท่าไหร่ครับ กรณีแรกครับถ้าท่านประธานเป็นอปพลหรือว่าอาสาสมัครป้องกันไฟภัยฝ่ายพลเรือน ถ้าท่านประธาน ลงไปช่วยเหลือค้นหาผู้ที่สูญหายจากเหตุอุทกภัยน้ำป่าดินโคลนถล่มท่านประธานไปดับไฟป่าท่านประธานทำงาน0 ถึง 4 ชั่วโมงเนี่ยท่านประธานจะได้ค่าตอบแทน100 บาท ถ้าท่านประธานทำงานหนักขึ้นมาหน่อย4 ถึง 8 ชั่วโมงได้200 บาท ถ้าท่านประธานทำงานหนักมากเลยฟิตมากทำงานมากกว่า8 ชั่วโมงได้เพียงแค่300 บาท ตรงนี้เป็นตัวเลขที่ต่ำมากๆนะครับที่เราให้กับคนที่เสี่ยงชีวิตเสี่ยงสุขภาพไปช่วยเหลือภัยพิบัติให้กับประชาชน อันนี้คือกรณีที่1กรณีที่2ครับถ้าท่านประธานไม่ใช่อปพลล่ะถ้าท่านประธานเป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นบุคคลภายนอกทั่วไป ปัจจุบันเราไม่ได้มีระเบียบโดยตรงที่ให้ค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วยซ้ำ รัฐบาลปัจจุบันใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางของเจ้าไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ซึ่งในระเบียบตรงนี้ครับถ้าท่านประธานทำงานมากกว่า12ชั่วโมงท่านประธานจะได้240 บาทถ้าทำงานไม่ถึง12ชั่วโมงท่านประธานก็จะได้120 บาทเพราะในระเบียบเรื่องของค่าเดินทางเนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่าค่าในบัญชีแนบท้ายระบุในระเบียบนี้เลยครับว่าอัตราที่ให้ต่อคนต่อวันเนี่ยอยู่ที่ 140 บาทเพราะฉะนั้นครึ่งวันก็120 บาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์เลยกับคนที่เสี่ยงชีวิตไปดับไฟป่าไปช่วยเหลือกู้ซาก ภัยพิบัติดินโคลนถล่ม ส่วนนี้ครับเป็นส่วนที่ ผมมั่นใจว่าก่อนที่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยจะเข้ามาดำเนินงานเป็นรัฐมนตรีในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยท่านต้องมีการศึกษากฎกระทรวงระเบียบและประกาศทุกฉบับที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในอำนาจของกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ผ่านมา1ปีครับท่านประธาน ผมยังไม่เห็นการแก้ไขตรงนี้เลยและท่านรัฐมนตรีเองก็ลงพื้นที่ในพื้นที่ภัยพิบัติค่อนข้างบ่อยแน่นอนว่าได้รับเสียงสะท้อนในเรื่องนี้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าเพราะอะไรเราถึงยังไม่ได้เห็นการประกาศแก้ไขในส่วนของระเบียบส่วนนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นคำถามข้อที่2ครับท่านประธาน ในส่วนของระเบียบต่างๆที่ผมได้กล่าวขึ้นมาเนี่ยอันแรกก่อนระเบียบอปพลเนี่ยทาง กระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นระเบียบเป็นประกาศของคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินะครับที่มีรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการอยู่แล้วเนี่ยจะมีการปรับแก้ อัตราค่าตอบแทนให้กับอปพลหรือไม่อย่างไรถ้าจะปรับเนี่ยปรับอัตราเท่าไหร่แล้วในส่วนของบุคคลภายนอกอื่นๆที่ไม่ใช่อปพลเนี่ยท่านจะมีการออกระเบียบกระทรวงมหาดไทยออกมาในเรื่องนี้โดยเฉพาะหรือไม่เพราะมันชัดเจนอยู่แล้วว่าระเบียบค่าเดินทางของ เจ้าพนักงานท้องถิ่นไปราชการเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์กับเรื่องนี้เลย240 บาท120 บาทเนี่ยมันไม่ควรที่จะมีอัตราตรงนี้ด้วยซ้ำท่านจะมีการร่างระเบียบตรงนี้ขึ้นมาเพื่อตอบแทนอาสาสมัครที่เข้าไปช่วยเหลือภัยพิบัติให้กับประเทศเราหรือไม่อย่างไรหรือว่าหากท่านจะไม่ปรับแก้ท่านมองว่าอัตราตรงนี้มันสมเหตุสมผลแล้วก็ขอให้ตอบในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ด้วยขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณคุณภัทรพงษ์ ลีลาภัทร์ครับ ขอเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตอบเป็นครั้งที่สองครับ
ขอบคุณค่ะท่านประธานค่ะดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาต แจ้งให้ท่านทราบนะคะว่าในสิ่งที่ทางท่านได้นำเสนอนะคะความจริงแล้วในขณะนี้ทางระบบของเราเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการได้เลยในSOP ของเราที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะเปิดช่องว่างว่าถ้าหากว่ามีพื้นที่ใดนะคะที่มีความจำเป็นโดยเฉพาะเจาะจงอยากที่จะให้ทางส่วนกลางก็คือทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้นส่งข้อความเตือนภัยไปถึงพี่น้องประชาชนทางพื้นที่เพียงแค่แจ้งและประสานเข้ามาค่ะเราเองก็จะส่งตรงไปถึงทางพื้นที่ได้ด้วยการให้ทางพื้นที่จังหวัดนะคะได้รับทราบด้วยนั่นก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดที่เกิดเหตุเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของ miscommunicate กันนะคะที่จะทำให้ แม้แต่ในพื้นที่ยังไม่ได้มีการคุยกันเลยแต่มีการส่งออกไปแล้วเนี่ยค่ะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาแต่อย่างไรก็ตามค่ะดิฉันก็คิดว่าสิ่งที่ทางท่านนำเสนอก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะที่เราจะได้มาช่วยกันพัฒนาระบบของเราให้มีการพัฒนาต่อไปค่ะในส่วนของคำถามในเรื่องของค่าตอบแทนนะคะถ้าหากว่าเราจะใช้เวลาที่มีอยู่ในขณะนี้นะคะอย่างจำกัดดิฉันก็ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะเช่นในส่วนของชรบอพปรนะคะหรือว่าแม้แต่อสนะคะที่ปฏิบัติในพื้นที่จังหวัดชายแดนนะคะในช่วงของการเกิดเหตุความไม่สงบในบริเวณ7จังหวัดพื้นที่ชายแดนที่ผ่านมาทางรัฐบาลเองนะคะก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณในการช่วยเหลือทางอาสาสมัครเหล่านั้นนะคะให้ได้ รับการรับค่าตอบแทนนะคะซึ่งดิฉันทราบดีค่ะว่าเราเองนั้นอยากที่จะให้ได้รับค่าตอบแทนแบบ เป็นระเบียบกำหนดไว้เลยแต่ก็ต้องเรียนว่าในขณะนี้นะคะผู้ปฏิบัติงานแต่ละท่านเองเนี่ยท่านเองมีหมวกหลายใบนะคะบางคนไม่ได้เป็นแค่ชรบอย่างเดียวหรือไม่ได้เป็นแค่อพปรอย่างเดียวหลายท่านนะคะที่สมัครเข้ามานั้น เบื้องต้นเลยค่ะเขาทำงานด้วยความที่ต้องการช่วยเหลือพี่น้องในชุมชน เขาสมัครเข้ามาด้วยความภาคภูมิใจว่าเขาสามารถใช้แรงกายของเขาที่มีนั้นในการที่จะปกป้องคนในหมู่บ้านได้โดยที่เขาเองเนี่ย ก็ต้องเรียกว่าเป็นกลุ่มคนที่ทางรัฐบาลต้องดูแลนะคะฉะนั้นดิฉันคิดว่าเราเห็นตรงกันว่าเราอยากที่จะให้พวกเขานั้นทำงานด้วยความภาคภูมิใจโดยที่ไม่ใช่อาศัยเม็ดเงินหรือค่าตอบแทนเป็นตัวตั้งเท่านั้นนะคะแต่เมื่อใดที่เขาออกมาปฏิบัติงานโดยการที่มีคำสั่งเรียกมาทำงานอย่างเช่นเหตุการณ์ชายแดนเนี่ยค่ะทุกคนไม่ได้ค่าตอบแทนแต่กระตือรือร้นแล้วก็คิดว่าเขาเองเนี่ยคือผู้ที่จะปกป้องคนในครอบครัวคนในชุมชนได้ทุกคนออกมาทำงานกันอย่างเรียกว่าเต็มที่นะคะในการอพยพพี่น้องประชาชนในการดูแลในช่วงระหว่างที่ประชาชนอยู่ในศูนย์พักพิงและรัฐบาลก็ได้อุดหนุนงบประมาณนะคะไม่ต้องมีข้อบังคับอะไรมากเลยค่ะแค่อยู่ในเหตุที่เป็นพื้นที่ประกาศให้ความช่วยเหลือทางท้องถิ่นก็สามารถที่จะอนุมัติเงินค่าตอบแทนให้ได้ทันทีโดยไม่ต้องอาศัยหลักเกณฑ์อื่นใดในทำที่จะทำให้เกิดความยุ่งยากในการที่จะทำให้พวกเขานั้นได้รับค่าตอบแทนเลยดิฉันคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องเราคนไทยค่ะเวลาที่ที่ใดเกิดภัยทุกคนก็มาให้ความช่วยเหลือทุกคนก็ยินดีพร้อมใจกันที่จะสละแรงกายแรงใจแล้วก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเช่นเดียวกันที่เราจะต้องไม่ละเลยในการที่จะให้ค่าตอบแทนการดูแลพวกเขาให้ได้อย่างดีที่สุดซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้แสดงให้เห็นแล้วนะคะจากเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนว่าทุกๆคนคือคนที่รัฐบาลต้องดูแลแล้วเราก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยค่ะขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
คุณท่าน <coughs> ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ สภาผู้แทนราษฎรครับขอต้อนรับ คณะผู้เข้าร่วมกิจกรรม เยี่ยมชม รัฐสภา 363 เรียนรู้ระบบงานรัฐสภากับประธานคณะกรรมาธิการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ซึ่งจัดโดย สำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรร่วมกับ มูลนิธิคอนราด อเดนาวประจำประเทศไทยนะครับขอต้อนรับทุกท่านครับขอบคุณที่มาเยี่ยมชมสภาและมาฟังการประชุมในวันนี้นะครับ ครับขอเชิญคุณ ภัทรพงษ์ ลีลาภัทร์ถามเป็นครั้งที่3ท่านมีเวลาอีก6นาทีนะครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านประธานครับภัทรพงษ์ ลีลาภัทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคประชาชนครับ ในส่วนของเรื่องของค่าตอบแทนเนี่ยผมก็ต้องขอฝากท่านรัฐมนตรีนะครับในส่วนของ7จังหวัดชายแดนเนี่ยนี่ผมเห็นด้วยอยู่แล้วแต่ในเรื่องของเหตุภัยพิบัติอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยไฟป่าดินโคลนถล่มอันนี้ผมก็ต้องฝากท่านเลยนะครับกับร่างหลักเกณฑ์ที่จะออกตามระเบียบเงินทดลองราชการฉบับใหม่ที่กรมบัญชีกลางกำลังจะออกภายใน 1-2 เดือนนี้ผมก็จะ รอดูหลักเกณฑ์ว่ามันมีหลักเกณฑ์ตรงนี้ที่ชัดเจนมากกว่าหลักเกณฑ์เก่าที่ออกตั้งแต่ปี 53 55 นะครับก็อยากจะรอดูตรงนี้เพื่อให้มันสอดคล้องกับสภาพปัญหาที่ปัจจุบันเนี่ยคนอาสาสมัครหน้างานกำลังเผชิญอยู่นะครับมาถึงคำถามที่3ครับท่านประธานครับ เราผ่านก่อนเกิดเหตุเผชิญเหตุไปแล้วเราตอนนี้ก็มาเรื่องของการป้องกันและการฟื้นฟู ในส่วนนี้ผมก็จะพูดถึงในมุมมองของภาพใหญ่ ในเชิงของนโยบายในเรื่องของปัญหาในเรื่องของงบประมาณครับท่านประธาน ในส่วนนี้ครับ งบประมาณที่เราใช้ในการป้องกันปัญหาเนี่ยแน่นอนว่ามันคุ้มค่ามากกว่างบประมาณที่เราใช้ในการเยียวยามากหลายเท่าครับท่านประธานซึ่งในส่วนนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็น2ตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับในส่วนแรกครับผมขอยกตัวอย่างเป็นโครงการเร่งด่วนของจังหวัดเชียงรายที่ฟื้นฟูจากอุทกภัยปี 67 ที่ทางคณะรัฐมนตรีเพิ่งอนุมัติงบกลางเมื่ออังคารที่ผ่านมานี่เอง2วันที่ผ่านมานี่เองครับท่านประธานครับ แต่ว่า มันฟังดูเหมือนจะดีครับท่านประธานแต่ว่าปัญหาถ้าเรามองเข้าไปลึกๆเนี่ยคืออะไร คือโครงการเร่งด่วนเหล่านี้เนี่ยมันเป็นโครงการเร่งด่วนสำหรับพายุยางิในวันที่ในช่วงเดือนกันยายน 2567 แล้วก็ผ่านมติครม.ในเชิงหลักการตั้งแต่ 29 พฤศจิกายน 67 ไปแล้วด้วย แต่ว่าทำไม คณะรัฐมนตรีถึงเพิ่งมาอนุมัติ ในเดือนกันยายน 2568 แบบนี้ ปีหนึ่งที่ผ่านมามันหายไปไหนครับโครงการที่ขึ้นชื่อว่าเร่งด่วนเนี่ย อันนี้มันเร่งด่วนได้แค่นี้เหรอครับนี่ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าปัญหาตอนนี้มันเป็นยังไง ระบบงบประมาณของประเทศไทยตอนนี้มันมีปัญหามากเลยครับ น้ำท่วม อย่างหนักในปี 67 หน่วยงานจังหวัดหน่วยงานส่วนกลางภาคประชาสังคมร่วมกันออกแบบโครงการต่างๆเพื่อแก้ปัญหาเพื่อฟื้นฟูปัญหาเหล่านี้ไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในปี 68 แต่โครงการเหล่านี้เพิ่งมาอนุมัติใน1ปีให้หลัง ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับปัญหางบประมาณของประเทศไทยในการจัดการเรื่องของภัยพิบัติ ตัวอย่างที่2ครับ คือที่จังหวัดเชียงใหม่โครงการในเรื่องของการขุดลอกแม่น้ำปิง น้ำท่วมกันยาตุลา67งบประมาณอนุมัติมาเพิ่งได้เริ่มดำเนินการกันพฤษภา68เราเสียเวลาหน้าแล้งในช่วงธันวามกรากุมภาไปโดยที่ไม่ได้ขุดลอกอะไรเลยมาเริ่มขุดลอกกันตอนพฤษภาหน้าฝนที่น้ำมันท่วมไปแล้วด้วยนะครับ พฤษภา68มาถึงปัจจุบันพองบมาช้าปุ๊บหน่วยงานหน้างานก็ต้องมาเร่งดำเนินการ ครับทำงานแข่งกับเวลาแล้วก็เป็นในหน้าฤดูน้ำอีกต่างหากทำงานยากขึ้นอีก ในส่วนนี้ปัญหามันคือตรงไหนครับ มันคือการจัดสรรงบประมาณที่ล่าช้า โครงการเร่งด่วนที่มันควรจะเร่งด่วนมันกลับกลายเป็นไม่เร่งด่วน นี่คือปัญหาที่ผมอยากจะทราบจากท่านรัฐมนตรีในวันนี้มากๆเพราะในฐานะที่ท่านรัฐมนตรีก็เป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีทุกครั้งแล้วก็ได้เห็นถึงปัญหาเหล่านี้ผมอยากทราบจริงครับอยากให้ท่านรัฐมนตรีลองกางไทม์ไลน์ให้ดูหน่อยว่าตอนนี้ไทม์ไลน์จาก2ตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไง หลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการของเชียงรายวันที่29พฤศจิกายน2567เนี่ย มันไปล่าช้าที่ตรงไหนครับ ทำไมมันถึงติดขัดมานานมากถึงมาเพิ่งมาอนุมัติ ในวันที่25สิงหาคม2568ผ่านมาก็เป็นปีครับ มันไปติดขัดที่ตรงไหนท่านกางมาให้ผมทีผมจะได้ช่วยกันดูว่าตอนนี้มันช้าที่ตรงไหนเราจะได้ช่วยกันไปไล่จี้ไปเร่งไปแก้ถ้ามันต้องแก้พรบเดี๋ยวสภาผู้แทนราษฎรก็แก้สามารถแก้ให้ได้ เราจะได้สามารถทำให้การป้องกันปัญหาการแก้ไขปัญหาอุทกภัยมันสามารถทำได้โดยเร่งด่วน ไม่ใช่ว่าปี67น้ำท่วมปี68ก็ต้องน้ำท่วมอีกเพราะว่าไม่สามารถจัดโครงการอะไรไปได้เลยงบประมาณงบกลางก็ลงไปไม่ทันเพราะว่ามันติดขัดในเรื่องของระเบียบเรื่องของกฎหมายตรงนี้ผมจึงอยากจะทราบจากท่านรัฐมนตรีว่าปัญหามันคืออะไรท่านกางไทม์ไลน์มาให้ดูหน่อยเพราะว่าจากที่คุยในกรรมาธิการครับ ทางสำนักงบประมาณก็บอกผมเองว่า ปัญหาตรงนี้เนี่ยที่มันล่าช้าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรเพราะสำนักงบประมาณก็เสนอให้ คณะรัฐมนตรีเนี่ยพิจารณาบรรจุเข้าวาระตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่บรรจุสักทีเพิ่งบรรจุเข้าอังคารที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่งอนุมัติตรงนี้ก็อยากจะทราบข้อเท็จจริงจากทางรัฐมนตรีครับว่าปัจจุบันปัญหาเรื่องของงบประมาณมันคืออะไรเราจะได้หาทางแก้ไขร่วมกันขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณคุณภัทรพงศ์ครับก็เชิญท่านรัฐมนตรีตอบเป็นครั้งที่3ท่านมีเวลาเหลืออีก7นาที8วินาทีครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านประธานค่ะดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ ดีใจค่ะที่ท่านได้สอบถามในประเด็นนี้มานะคะแล้วก็ต้องเรียนว่าพี่น้องชาวเชียงรายนะคะวันนี้ได้รับงบประมาณนะคะที่อนุมัติไป18โครงการเป็นวงเงิน363ล้านบาทเศษนะคะเพื่อที่จะทำการป้องกันปัญหา น้ำท่วมนะคะหรือดินโคลนถล่มที่ปีที่แล้วเป็นบทเรียนที่สำคัญค่ะในปลายปี67ดิฉันเองได้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของสปช.ส่วนหน้านะคะผู้บัญชาการเหตุการณ์ลงไปในพื้นที่ค่ะแล้วก็ไป รับทราบปัญหาทำงานร่วมกันกับท้องถิ่นด้วยนะคะมีทางหลายๆหน่วยงานเข้ามาร่วมกันและที่สำคัญก็อย่างเช่นหน่วยงานของทหารนะคะที่เรารู้ดีว่าท่านมีเครื่องมือในการที่จะขุดลอกนะคะแม่น้ำสายแม่น้ำกกแม่น้ำรวกนะคะอยู่แล้วแล้วก็ที่ท่านบอกว่าทำไมถึงเพิ่งได้ความจริงแล้วเนี่ยค่ะเราก็จัดอันดับความสำคัญนะคะแล้วก็ให้สอดคล้องกับงบประมาณที่เราจะใช้จ่ายออกไปด้วยบางครั้งแล้วอนุมัติงบไปแต่ก็ยังไม่สามารถทำได้เพราะว่าอาจจะต้องดูโครงการที่มีความต่อเนื่องหรือว่าจะต้องเริ่มขึ้นก่อนให้สำเร็จขึ้นได้ดิฉันก็ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะในขณะนี้ทางแม่น้ำสายแม่น้ำลวกนะคะในจังหวัดเชียงรายเราสามารถที่จะทำข้อตกลงร่วมกับทางประเทศเพื่อนบ้านนะคะจนแม่น้ำลวกเนี่ยสามารถที่จะขุดลอกนะคะป้องกันน้ำท่วมได้ครบทั้ง 100% แล้วบวกกับการทำผนังป้องกัน ตลิ่งนะคะในบริเวณแม่น้ำสายตอนนี้ทางฝั่งไทยก็สามารถที่จะทำได้ตามที่เราได้ตั้งใจไว้นะคะนั่นก็คือก่อนที่ทางน้ำจะมาแต่ที่ท่านเองอาจจะเห็นข่าวว่าทำไมยังมีน้ำเข้ามาท่วมในชุมชนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสายลมจอยนะคะนั่นก็เป็นส่วนของบ้านเรือนที่ไปเอาแนวป้องกันน้ำนะคะออกทำให้มีน้ำทะลักเข้ามาแต่ทางจังหวัดเองนะคะก็ได้มีการประกาศให้พี่น้องประชาชนออกจากพื้นที่เพราะเราคิดว่าปัญหาทางในเรื่องของการลุกล้ำลำน้ำเป็นปัญหาใหญ่ที่พี่น้องชาวเชียงรายอยากที่จะให้รัฐบาลนั้นดำเนินการให้สำเร็จเราจึงได้มีการจัดสรรที่ที่พักอยู่ที่พักอาศัยหรือแม้แต่ที่ที่ ค้าขายให้พี่น้องประชาชนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ให้ไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยให้ได้มากที่สุดด้วยค่ะอันนั้นก็คือในส่วนของทางจังหวัดเชียงรายที่ดิฉันเองก็ต้องเรียนว่าติดตามนะคะสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็คิดว่าในส่วนของปริมาณน้ำที่จะเพิ่มขึ้นในทุกๆปีทุกๆปีเราต้องใช้องคาพยพที่เรามีอยู่ในการที่จะประชาสัมพันธ์สื่อสารให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีความตื่นตัวนะคะในการที่จะรักษาชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของตนเองอยู่ตลอดค่ะดิฉันก็ขออนุญาตย้อนกลับในเรื่องของที่บ้าน ปางอุ๋งนะคะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ นำพี่น้องประชาชนออกมาจากพื้นที่ได้นะคะไม่ให้ไปอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยงฉันก็คิดว่าคงจะไม่มีการสูญเสียในชีวิตเกิดขึ้นทีนี้ฉันคิดว่าเราต้องทำงานร่วมกันกับหลายๆภาคส่วนให้ได้ประสบความสำเร็จที่สุดค่ะแล้วก็คิดว่ายังเป็นภารกิจสำคัญต่อไปที่ดิฉันเองในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกำกับดูแลกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็จะทำงานร่วมกับพื้นที่รวมถึงท่านผู้แทนด้วยนะคะถ้าหากว่าท่านเองมีแนวคิดหรือว่าจุดไหนที่ท่านเห็นว่ามันเป็นปัญหาเราเองก็พร้อมที่จะยินดีแล้วก็ทำงานร่วมกันนะคะให้ปัญหาของพี่น้องประชาชนหมดไปแล้วก็เราจะทำให้ ปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้นหมดไปโดยสิ้นเชิงดิฉันก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลานะคะหรืออาจจะเป็นไปได้ยากแต่ที่สำคัญคือทำอย่างไรที่เราจะรับมือมันให้ได้อย่างดีที่สุดโดยลดความสูญเสียของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุดที่สำคัญก็คือชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนค่ะในส่วนของไทม์ไลน์นะคะความจริงแล้วก็จะมีรายละเอียดที่เยอะเหมือนกันถ้าหากใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดที่สภาให้ไว้ดิฉันคิดว่าเราอาจจะพูดไม่จบก็อาจจะต้องได้คุยกันหลังจากนี้ด้วยนะคะก็ในช่วงนี้ขอบคุณท่านประธานค่ะ